ฮัลโหล โมมน HappyGirl เทปนี้นะคะ จะพาทุกคนมาถ่ายรูป street ปกติถ้าใครตาม IG มาเนี่ย โมจะถ่ายรูปแบบแนว street ตามถนนตามอะไรอย่างเงี้ยบ่อยมากเพราะโมชอบ แล้วโมก็วันนี้จะเอากล้องฟิล์มมาถ่ายด้วย แล้ว location ที่เราเลือกก็คือ ตรงวงเวียน22นะคะ คือแถวเยาวราช เส้นแรกที่โมชอบเนี่ยคือเส้นไมตรีจิต ตรงวงเวียน22จะมีทางออกประมาณแบบ5ทาง แล้ว ตรงนี้เป็นที่ที่โมมาประจำเพราะว่าเป็นร้านแพรวนะคะ นี่ APM Coffee Bar ตอนนี้ยังไม่เปิดเพราะมาเช้ามาก 8 โมง กล้องฟิล์มที่โมเลือกใช้วันนี้นะคะ ก็คือนี่ Canon Autoboy เพราะว่า มันแบบเป็นกล้อง compact แบบ snap ง่ายๆเลย แล้วก็ฟิล์มก็คือใช้ Nomad 400 เพราะว่าเราคาดเดาอากาศไม่ได้เลย ว่ามันจะฝนตกแดดออกอะไร 400 ก็คือเป็นกลางๆ ที่แบบได้ทุกแสงอะไรเงี้ย ถ้ามืดหน่อยเราก็เปิดแฟลช บอกเครื่องก่อนเนี่ย เส้นแรกที่โมจะเลือกนะคะ ก็คือเส้นไมตรีจิตตรงนี้ก็ตรงหน้าร้านแพรวแล้วก็ location ที่คิดว่าสวยน่ารักมากก็คือเราต้องมาเช้าจะมีแดด แล้วก็การถ่ายข้ามถนนตรงนี้ นี่ตรงนี้ ถ่ายกันข้ามถนนเหมือนแบบซ้อมไปเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยโมว่าตึกอ่ะมันเป็นแนวสวยแล้วถ้าเราใช้กล้องที่แบบเลนส์วายอ่ะมันก็จะสวยมากเดี๋ยวลองดูวันนี้จะรอดหรือเปล่า นอกจากจุดเช็คอินนะคะ หน้าร้านแพรวแล้วที่เป็นจุดข้ามถนน แล้วก็เดินถัดมาเนี่ย ก็ยังมีตึกตรงนี้นะ ที่โมคิดว่าถ่ายสวย ตรงนี้แล้วก็คือแดดเช้าก็คือดีมาก ก็คือจากเส้นไมตรีจิตเนี่ยเดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอกับซอยนานา ซึ่งเป็นจุดที่คนมาถ่ายรูป street เยอะมากๆ แล้วโมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันก็คือชอบมาก เดี๋ยวจะเข้าไปดูว่าจุดไหนที่โมชอบถ่ายนะคะ คือเข้ามาเนี่ยตั้งแต่ต้นซอยคือเริ่มถ่ายได้เลย เพราะว่ามันมีจุดที่ถ่ายเยอะมาก แต่ว่าอย่าไปเกะกะหน้าบ้านคนอื่นเขาก็พอค่ะ หน้าไปรษณีย์ นี่คือระหว่างทางที่เดินมาจากต้นซอยตรงนู้นนะคะ เดินมาจนถึงเฮง ยอดผักเนี่ย ด้านหน้ายอดผักเนี่ยก็คือมีจุดถ่ายรูปเยอะมาก เดี๋ยวโมจะล้างฟิล์มออกมาให้ดูนะคะว่าแบบเป็นยังไง นี่ตรงนี้ก็ดี หลังจากที่เดินทะลุซอยนานานะคะ ผ่านเฮงร้านหน้ายอดผักมาแล้ว เราก็เลี้ยวซ้าย เพื่อเดินแบบวนให้เป็นวงกลมอีกรอบหนึ่ง แค่นั้น ก็คือระหว่างทางก็จะมีจุดถ่ายรูปเยอะมากแล้วแต่ใครชอบเลย จริงๆชอบตรงศาลเจ้าที่ขายของตรงนั้นอะ มากกว่า นี่ก็เดินทะลุมาจนถึงทางที่จะไปหัวลำโพงแล้วนะคะ นี่คือตรงนี้ ทางไปหัวลำโพง แล้วก็คือเราก็จะเลี้ยวโค้งกลับมาแบบเหมือนยูเทิร์น เดินถัดมาอีกซอยนะคะ ก็จะผ่านแบบ ร้านที่ชื่อโรงสำราญ ซึ่งปกติเป็นร้านอาหารอิตาเลียนแล้วโมอ่ะชอบมากินมาก ช่วงก่อนที่จะล็อกดาวน์อ่ะโมชอบมากินมากก็อาจจะแวะมาอีกรอบหนึ่งหน้าร้านก็คือถ่ายรูปสวยนะคะ แล้วก็ส่วนฝั่งตรงข้าม ถ้าใครชอบถ่ายรูปแบบวิวอะไรอย่างเงี้ย คือดีมาก และอีกจุดนะคะ ที่คนชอบมาถ่ายรูปเยอะมากเลยก็คือหน้า Mustang Blue ซึ่งโมก็เคยมาถ่ายชอบมาก คือแบบน่ารักแต่ว่าไม่เคยเข้าไปพักนะ ยังไม่มีโอกาสตรงนี้ เดี๋ยวถ่ายดูหน้าโรงแรมน่ารักขนาดไหน ตรงนี้ก็คือจุดที่ทุกคนชอบมาเช็คอิน หน้าโรงแรมนะคะ คือถ่ายยังไงก็สวยโมชอบ อีกหนึ่งจุดนะคะ ที่โมชอบมาถ่ายประจำคือซอยร้าน Wallflower ค่ะ นี่ก็คือเดินวนมาอีกรอบแล้ว แล้วที่โมบอกก็คือเราจะเลี้ยวเข้าไปในซอย Wallflower นะคะ เมื่อกี้ที่แปะไว้จากซอยนานา เพราะว่ามันเชื่อมกัน นี่ตรงนี้น่ารักเหมือนกัน จะบอกว่าการเดินไปวนถ่ายรูปเมื่อกี้ ใช้เวลาไม่เกินแบบครึ่งชั่วโมง ถ่ายได้เยอะมากหลายโลมาก ยังไงก็ฝากไว้เป็นไอเดียนะคะ
วันนี้ก็ล้างฟิล์มมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะทุกคนดูว่าชอบรูปไหนบ้าง มีประมาณ 5-6 รูป แล้วก็สามารถไปถ่ายตามได้เลย แล้วก็ ตาอ่ะถ่ายรูป street ไว้เยอะมากแล้วเอาไปแปะไว้หน้าร้านแพลวนะคะ APM Coffee Bar ยังไงทุกคนก็ไปเช็คอินหน้าร้านแล้วก็มาดูเลยว่าเอ้ยมุมไหนสวยมุมไหนดีแล้วก็สามารถตามหาได้ว่าแบบรูปที่อยู่หน้าร้านอ่ะคือถ่ายตรงไหนก็เป็นแบบกิมมิคสนุกๆอีกอย่างหนึ่งนะคะของเทปนี้ยังไงก็ฝากด้วยนะหวังว่า กล้องฟิล์มเนี่ยจะมีประโยชน์กับทุกคนไปแหละบาย